สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่สิบเจ็ด ตอนศรีสุวรรณกับสินสมุทตามพระอภัยมณี คลิปที่สอง ให้ทุกคนได้ฟัง และฟังได้เลยนะครับ ท้าวทศวงศ์ทรงนั่งบัลลังก์อาสน์ นายยินคาดกองศึกนึกสงสัย ออกพระแกน แซ่เสียงเสนาใน ทูลว่า ไพลีมาถึงธานี ท้าวทรงฟังดังจะดิ้นสิ้นชีวิต ดังจะสุดคิด ที่จะลบ หรือหลบหนี จึงปรึกษาข้าเฝ้าว่าคราวนี้ ไม่มีที่อุปถัมภ์กรรมของเรา เสนาในใหญ่น้อย ไปคอยรับ เห็นนายทัพ เขาขึ้นมา ว่ากับเขา จวนเวลาราตรีพรุ่งนี้เช้า จะไปเฝ้าถวายเมือง กับเครื่องยศ ขอแต่ตัวผัวเมีย กับลูกหลาน ไปดงดานบรรพชาเป็นดาบส อยู่กุฏิวิหารชานบรรพต ถึงต้องอดเข้าค่ำไม่ลำคาญ อยู่เวียงวัง ดังไฟ ใกล้ ดินหู ปล่อยให้กู วนเวียง ในสงสาร เสนาพร้อมน้อมประนบบทมาน แสนสงสารโศกเศร้า ด้วยเจ้านาย ต่างทูลว่า ถ้าพระองค์ทรงผนวด ก็จะบวชตามไปเหมือนใจหมาย เอาความสุขลูกเมียไม่เสียดาย ต่างถวายบังคมลาลงมาแผ่ เห็น แลเห็นลำกำปั่นให้ขั้นคล้าม แต่แล้วสาม เสาสล่าง มากลางกระแส ชุมนุมนั่ง ตั้งท่าในตาแล จนเรือแพแซ่มาถึงหน้าวัง พอลำทรงตรงประทับกับฉนวน พร้อมกระบวนโยธาทั้งหน้าหลัง สามพระองค์ลงจากเรือบัลลังก์ แล้วหยุดยั้ง ตำหนักท่าชลาลัย คุณนางพร้อม น้อมนอบ หมอบชะไม้ เห็นเจ้านายแน่จิตคิดสงสัย กับนาลี ไม่ได้รู้ว่าผู้ใด ยังจำได้แต่กุมารเมื่อชันหลอน ต่างวิ่งเข้าเฝ้าองค์พระทรงยศ แนมปนดน้อมปนดนั่งฟังรับสั่งสลอน จอมกษัตริย์ตัดถามความนคร ราชดรเคียงเข็นเป็นอย่างไร เสวกาอาดุลทุนแถลง ทุกเขียดแข็งเศร้าหมองไม่ผ่องใส เสนามาตราชดรร่อนลือไทย เหมือนอยู่ในกลางเพลิงเชิงตะกอน พระปิตุราชมาตุลงทรงกำสด ทุกละทศ ทั้งพิภพสยบสยอน แม่ข้าศึกเฮือกหานมาลานลอน จะโอนอ่อนเอาใจเป็นไมตรี แต่ไพ่ฟ้าข้าเฝ้าเหล่าทหาร ต่างคิดการแต่จะอบพยพหนี เดชะบุญทุนกระหม่อม จอมโมรี กลับได้มาธานีข้าดีใจ จอมกษัตริย์ตัดเล่าแต่เข้าลบ จนพานพบนัดดากลับมาได้ จึงเรียกวอซ้อฟ้ามาไวๆ จะเชิญให้ พี่นางไปปรางทอง กรมวังบังคมบรมนาถ ไปเลี่ยงราช ยันข้างหน้า มาทั้งสอง เข้าบางเข้าวังสั่งความตามทำนอง พระวอทองพนักงาน ท่านข้างใน พวกเท่านางต่างซัก ตระหนักแน่ ออกวิ่งแล่เรียกกันเสียงหวั่นไหว บ้างบอกเพื่อนเลือนเลียงเคียงกันไป ผู้ว่าในเสด็จมาอยู่หน้าวัง บ้างชักถามตามแข้ง ให้แจ้งไปจัก เสียงคึกคักวิ่งรับกันครับคลั่ง นางพวกจ่า พาหนตะโกนดัง มาพร้อมพรั่งเท่าแก่ออกแซ่ไป เลี่ยงจัดแกงแต่งวอสุวรรณรัตน์ นางขนหัด หามเดิน ไม่เวินไหว ลวงหลังแพรแลดูภูวนัย ต่างดีใจ นบนอบ ลมงอบกลาน จอมกษัตริย์ตัดเชิญโฉมเฉลา ให้นงเยาว์ทรงวอ วิเชียรสาร ฝ่ายพระองค์ทรงอาจราชยาน พระกุมาร ทรงเสลี่ยงเรียงกันมา พวกผู้ชาย ลายทางข้างฉนวน ตั้งขบวนแห่แหน ไปแน่นหนา ข้างหลังเหล่าสาวสุรางกัลยา เสด็จมาตามทางถึงข้างใน พระชวนเชิญโฉมตรูยุรญาต กับนอนาถนัดดาอัชชาใส มาห้องกลางปลางปราดปลางมาดประชาชัย กำนันในอภิวาทดาลดา ไม่เห็นองค์นงลักษณ์อัครเลศ พระทรงเนตรเห็นแต่ห้าม จึงถามหา เขาทูลว่าสองกษัตริย์ขัตติยา ไปอยู่ด้วยพระบิดาแต่ราตรี พระยิ้มพลางทางตัดดำรัสสั่ง ไปบอกทั้ง ธิดาให้มานี่ สาวสุรางต่างวิ่งเป็นสิงคลี ไปยังที่ราชฐานพระมารดา ทูลแถลงแจ้งความสามกษัตริย์ เหมือนพระตัดสั่งให้ให้มาหา สามพระองค์สงสัยในวิญญา จึงถามว่าจริงกันนั่นหรือฝันไป ขั้นไล่เลียงเคียงแท้แน่ตระหนัก นางนงลักษณ์ยินดีจะมีไหน พระอัยกาอัยกีก็ดีใจ ไม่เป็นไรเลี้ยวเหวยลูกเขยกู แล้วลดองค์ลงอุ้มเอาหลานขวัญ ไปพร้อมกัน หาพ่อ หนอแม่หนู ส่วนธิดามาไปจะใครรู้ ยายเอ๋ยดูหน้าชังยังนั่งงม แล้วนำหน้าพาวงลงปราสาท เดือละดาดด้วยสุรางนางสนมขม้นเดิน เดินดุ่มเป็นกลุ่มกลม ว่างพาดล่มลุกตามกันหลามมา ขึ้นปลางทองมองขม้นเห็นลูกเขย ชาพ่อเอ๋ยเจ้าพระคุณบุญนักหนา คนทั้งหลายหมายว่าพ่อมรณา จะเป็นข้าเขาล้อมล่อแล้วพ่อคุณ แล้วกลับมาธานี ค่อยมีสุข ถึงลบลุกจนสิ้นดินกระสุน ไม่เสียเมือง เปื้องทุละเดชบุญ ค่อยอบอุ่นอาณาประชาชน พระทรงฟังบังคมบรมนาถ ทูลพระบาท ปุติเลปุติเลศ แจ้งเหตุผล กุมาลากล้าหาญประจานจน ทั้งคงทนแทงฟันไม่บรรลัย เข้ารบลับ จับฆ่า พาไปสัก จึงรู้จัก ว่าเป็นวงไม่สงสัย ให้เลิกทัพกลับพลสกลไกล ต้องออกไปรับนางกลางโครงคา อันนี้นางพี่สะใภ้ได้อภิเษก เป็นองค์เอกอัครเรศของเชษฐา ขั้นมีลูกแก้วเที่ยว ชมยมนา เสียเพตราพัดไปทั้งไพร่พล พระพี่นางนัดดา เที่ยวหารอบ ตามเขตขอบคุ้งแข็ง ทุกแห่งหน ไม่แกล้งเขตเชษฐา ในสาชน จึงข้ามพล ผ่านมาหน้ากรุงไกล ได้พบผ่านหลานแก้ว แก้วพระพี่ จะไล่ดีไม่ได้เห็นเป็นไฉน ทูลพลางทางสะอ้อนถอนลือไทย ชนละใน คลอเนตเวทนา ทั้งสองเท้าสาวสุรางต่างสงสาร พระพบพานอัคราชอัครเลศของเชษฐา ทั้งโสมยงองค์แก้วเกียรติชลา กับธิดาอัญชลีพี่สะใภ้ นางรับหัดตัดสอนโอรสราช ให้อภิวาทพระเจ้าอาอัจฉาใส นางอวยพรสรรเสริญเจริญใจ และสอนให้บุตรีไหว้พี่ยา ฝ่ายสวมยงองค์อรุณรัศมี กุมารีลู่เหตุว่าเชษฐา เจ้าคลาลมคมสันจำนันจา นี่หรือว่าพงพันธ์เป็นกันเอง มาจับพระปิตุลง ลงไปไว้ ให้ร้องให้ร้องห่มทำข่มเหง ทั้งไพร่พล คนตื่นออกคลื่นเกรง ไม่กลัวเกรงพระบิดาช่างหน้าตี พระตุราชมาตุลงทรงกำสวน ต่างสำรวนพระธิดามาลสี จอมกษัตริย์ตัดเรียกพระบุตรี อย่าพาทีหยาบหยาม มากราบกราน แล้วกุมกร พระธิดาเข้ามาใกล้ ให้กราบไหว้ ลงที่เพลาพระเจ้าหลาน นางฟังคำ จำปนดบทมาน ไม่ว่าขานแค้นพระพี่ เข้าตีเอา วันนี้ก็จะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้และขอให้กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันอีกในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ